สคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับวัดญี่ปุ่น ฉากเปิด ภาพวิวทิวทัศน์ของญี่ปุ่น เช่นภูเขาฟูจิ หรือวัดอาซากุสะ ผู้บรรยาย เสียงเศร้าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะพาคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นประเทศที่มีความหลากหลายทั้งวัฒนธรรม และธรรมชาติที่สวยงามมาติดตามเรากันเลยครับ ฉากที่ 1 ภาพของสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นเช่นวัดคิโยมิซุในเกียวโตหรือย่านชินจูกุในโตเกียว ผู้บรรยาย เสียงเศร้าสถานที่แรก ที่เราจะพาคุณมาเยือนคือเกียวโตเมืองที่มีวัดโบราณ และสวนญี่ปุ่นที่งดงามอย่าลืมไปเยี่ยมชมวัดคิโยมิซุซึ่งเป็นวัดที่มีความสวยงามทั้งด้านสถาปัตยกรรมและทิวทัศน์ที่มองเห็นได้จากบนเนินเขา ฉากที่ 2 ภาพของกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถทำได้เช่นช้อปปิ้งในย่านชิบูย่าเดินเล่นในสวนอุเอโนะหรือสัมผัสบ่อน้ำพุร้อนในฮาโกเนะ ผู้บรรยายเสียงเศร้าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งและความทันสมัยต้องไม่พลาดที่จะไปเยือนย่านชิบูย่าในโตเกียวที่นี่คุณจะได้พบกับร้านค้าหลากหลายและบรรยากาศที่คึกคักนอกจากนี้ยังสามารถไปเดินเล่นในสวนอุเอโนะที่เป็นสวนสาธารณะใหญ่ที่มีทั้งสวนดอกไม้และสวนสัตว์ให้เยี่ยมชม